กลับมาอยู่กับตัวเกม Black Clover M Rise of the Wizard King กันสักเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าณตอนนี้ตัวละครตัวใหม่ได้ทำการอัปเดตมา เจ็ด วันกว่าๆแล้ว นั่นก็คือเจ้าตัวยูโน่ร่างสปิริตสายลม Attacker สีเขียว ความสามารถต่างๆของตัวละครตัวนี้ไม่ต้องไปดูอะไรกันมากมายเลยครับ เอาเป็นว่าตัวละครของเขามันเป็นตัวละคร limited เพราะฉะนั้นเราต้องควรเปิดหาอย่างยิ่ง และที่สำคัญตัวละครของเขายังมาพร้อมกับกิจกรรมการเปิดกาชาฟรีจำนวน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครั้งด้วย ซึ่งโอกาสการ drop จอมเวทนี่บอกเลยว่ามีแต่ตัวละครดีๆนะครับ อย่างเช่นเจ้าตัวฟาน่าสีเขียว และวันนี้ตั๋วผมก็ดองมาเยอะซะด้วยสิ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเจอกันครับผมสำหรับการสุ่มกาชาเจ้าตัวยูโน่แต่ก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe พร้อมกับปุ่มระฆังกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องของผม และเป็นกำลังใจให้กับผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อต่อไป Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกมเปิดให้เติมแล้ววันนี้กับเกมมือถือ Black Clover Mobile ในราคาแสนถูกสุดคุ้มยิ่งเติมก็ยิ่งลดเติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนเป็นส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระก็สามารถทำได้นานสูงสุดจนถึง สิบ เดือน พร้อมบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถเติมเกมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูกเติมง่ายเติมไวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต้อง Richman Shop เท่านั้น สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Black Clover M Rise of the Wizard King ก็สำหรับวันนี้กระผมเองจะมาทำการสุ่มตัวละครตัวใหม่ล่าสุดภายในเซิร์ฟเวอร์ไทยกันนั่นก็คือเจ้าตัวยูโน่ร่างสปิริตไดนะครับผมเป็น Attacker สีเขียว ซึ่งความสามารถหลักๆเนี่ยการโจมตีปกติก็จะมีการเพิ่มความเร็ว แล้วก็ยังสามารถลดความคล่องตัวของฝั่งศัตรู สิบห้าเปอร์เซ็นต์ได้อีกนะ อันนี้เป็นการโจมตีปกติ ส่วน skill อันที่สองนะครับยังจะมีการลดความคล่องตัวของฝั่งตรงข้ามได้สูงสุดจนถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แถมยังมีการใบ้ skill ที่ สอง ด้วยนะจำนวน หนึ่ง turn และก็ ultimate ใหญ่นะครับจะทำการใบ้ฝั่งศัตรูแบบสมบูรณ์ไปเลยจำนวน สอง turn แถมยังให้ผล buff ปลุกพลังนะครับที่แท้จริงของเจ้ายูโน่เนี่ยจำนวน สอง turn และก็มีการเพิ่มความเร็วอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ให้กับตัวละครของตัวมันเอง เพราะฉะนั้นโดยรวมตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวลดความเร็วความคล่องตัวฝั่งตรงข้ามได้ดีมาก แถมตัวละครของเขายังเป็นตัวสาย speed สายความเร็วอีกด้วย ส่วนในเรื่อง damage ไม่ต้องไปอะไรมากมายครับตัวนี้ตีหมู่บอกเลยว่าแรงแน่นอนแถมตีบอสก็ดีเหมือนกัน แถมการมาของเขายังมีการ์ดประจำตัวด้วยนั่นก็คือเมื่อตัวละครของตัวเขาเองได้รับ Spirit Drive อยู่เมื่อโจมตีจะมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะบวก เอช พี หนึ่ง แต้มนะจ๊ะ เอาเป็นว่าสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีตั๋วดองรอไว้เยอะๆเนี่ยตัวละครตัวนี้ไม่ควรพลาดอย่างแรงนะ เนื่องจากมันเป็นตัวละคร limited แถมเอาไปลงใน พี วี พี ก็มันโคตรๆเหมือนกัน และก็นะตอนนี้ตัวเกมนี้ใจดีจะจัดแจกตู้กาชาเปิดฟรี เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครั้งไปเลย ภายในตู้กาชาตัวนี้เรามีโอกาสได้สีรุ้งหรือได้ของ เอส เอส อาร์ จำนวน สี่ ชิ้นขึ้นไปนะครับหรือไม่ก็ สาม ชิ้นขึ้นไปนะ ลองกดสุ่มๆกันดูว่าจะได้ทั้งหมดเท่าไหร่ ถูกใจอันไหนพอใจอันไหนก็กดยืนยันรับในสิ่งสิ่งนั้นซะ แต่โดยส่วนตัวผมเปิดมาเนี่ยเจอ สอง ทองอย่างเดียวเท่านั้นครับผม สาม ทอง สี่ ทองยังไม่เคยโผล่เลยนะ ปกติก็จะออกมาประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม และเดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มหาเจ้าตัวยูโน่กันเลยดีกว่าครับสำหรับตัวของผมที่มีอยู่นั่นก็คือ หนึ่ง ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ใบจัดกันไปครับผมดอกแรกก็มาเลยครับผมเรียบร้อยฮะแต่เป็นตัวละครหลุด rate เอาอีกแล้วครับผมเหตุการณ์แบบนี้ภาพความทรงจำมันมาอีกแล้วเอาแล้วก็เบิ้ลมาอีกหนึ่งตัวโอ้โหหลุด rate อีกแล้วครับคุณผู้ชมโอ้โห มันออกสีเขียวสองแต่ไม่ใช่ยูโน่นะโอ้โหเกมของผมนี่ใจร้ายเกินแล้วก็ออกทองมาอีกสองเฮ้ยมันออกทองเยอะเกินครับผมแล้วได้การ์ดของเขามาด้วยนะสามครั้งสามสิบใบนะครับผมออกทองไปแล้วสี่โอ้โหดวงอย่างดีแล้วก็รอบนี้รอบที่ห้ามีทองอีกแล้วเกมมันปรับหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันเป็นตู้ rate การ์ดหรือไงครับเนี่ยโอ้โหออกแต่การ์ดอย่างเดียวการ์ดมาสองครับคุณผู้ชมแล้วก็จังหวะนี้สีทองไม่มาก็เหี่ยวใจกันไปครับผมแต่เปิดไปแล้วเมื่อกี้คือแบบโอ้โหทองออกมาเยอะเกินครับเยอะจัดๆรอบนี้นี่ก็เอาความเกลือไปเลยนะส่วนยูโน่นี่ยังไม่ออกมาสักตัวนะครับผมจังหวะนี้ก็มาอีกแล้วครับหนึ่งทองโอ้โหเรียบร้อยเป็นการ์ดฟาน่าสีเขียวก็จัดกันไปถือว่าดีเหมือนกันครับผมแล้วก็มาอีกหนึ่งดอกครับจังหวะนี้เกลือแบบเกลือจัดๆโอ้โหรอบนี้นี่ดวงดีจริงๆในเซิร์ฟเวอร์ไทยนะบอกเลยว่าดวงดีโคตรๆนะครับผมแล้วก็จัดกันมาต่อครับผมกับความเกลือเริ่มกันไปต่อครับผมอีกสิบใบครับนะจุดๆนี้โอ้โหตัวละครยูโน่ยังไม่โผล่มาเลยนะมีแต่การ์ดของเขาอย่างเดียวเท่านั้นจัดกันไปต่อครับเหลืออีกเจ็ดสิบเจ็ดใบแล้วก็มาอีกแล้วครับผมหนึ่งทองเป็นการ์ดยูโน่ใบที่สามโอ้โหออกอย่างดีออกอย่างจัดออกอย่างเกลือนะครับผมออกเกลือแบบโคตรๆเพราะตัวละครของเขาไม่โผล่มานั่นเองฮะตอนนี้เหลือห้าสิบเจ็ดใบเท่านั้นแล้วก็ยูโน่โอ้โหไม่ออกมาอีกแล้วครับผมหลุด rate เป็นตัวละครตัวอื่นเออมันช่างดีจริงๆเลยนะเกมเอาแล้วก็มาอีกสองทองครับจังหวะนี้ยูโน่มาเรียบร้อยครับผมแล้วก็ได้น้องเขียวมาอีกหนึ่งตัวโอ้โหเกมกาชาในครั้งนี้คือทองออกเยอะจัดจัดครับคุณผู้ชมออกเยอะแบบไม่เคยเยอะมาก่อนแล้วก็มาอีกหนึ่งทองครับผมจังหวะนี้โอ้โห เฮ้ยทำไมมันออกเยอะจังเกมปรับ rate drop ให้ผมมะเนี่ยโอ้โหทองมันออกเยอะเกินครับคุณผู้ชมออกเยอะจนไม่หวัดไม่ไหวครับผมอีกสิบเจ็ดใบสุดท้ายครับณจุดๆนี้ก็เรียบร้อยกันไปครับความเกลือแต่ขอเปิดกันไปอีกครับผมเอาการันตีไปเลยนะเพราะว่าอยากได้ยูโน่อีกแล้วก็สีทองมาอีกแล้วครับคุณผู้ชมเป็นการ์ดโลตัสโอ้โหทองอย่างเยอะทองอย่างดีและเปิดอย่างไวไม่มีลีลาครับผมจังหวะนี้เอากันไปแบบจุกๆครับสองร้อยใบครับผมโอ้โหเรียบร้อยครับได้ยูโน่มาหนึ่งตัวอือหือหลุด rate แบบหลุด rate ไปไกลแล้วก็จังหวะนี้ได้ยูโน่มาอีกหนึ่งการ์ดมาอีกหนึ่งโอ้โหเรียบร้อยของดีจริงๆครับจังหวะนี้โอ้โหพอมันมาตู้แบบเก้าร้อยเก้าสิบเก้าครั้งนี้คือดูมันออกดีเกินนะออกทองเยอะมากครับสำหรับตู้ยูโน่แต่ตัวละครยูโน่มาแค่สองตัวเท่านั้นเป็นอะไรที่น่าเสียใจสุดๆส่วนมากที่ออกนี่คือหลุด rate กันหมดครับแล้วก็การ์ดของเขาเนี่ยมาจำนวนสี่ใบนะผมจะได้ดาวอยู่ทั้งหมดสามดาวนะครับนะจุดๆนี้หรือจะเอาเป็นสี่ก็ได้นะครับยัดการ์ดตัวนี้ไปเลยขาดอีกแค่ใบเดียวเท่านั้นครับก็จะได้เป็นห้าดาวแบบรวดเร็วแต่ความเป็นจริงแล้วอยากได้ตัวละครของเขาเป็นห้าดาวมากกว่านะไม่รู้ว่าจะบอกว่าเกลือหรือไม่เกลือนะแต่คือตัวใหม่มาหนึ่งตัวครับตัวใหม่มาอีกสองตัวใหม่มาอีกสามแล้วก็ตัวใหม่มาอีกสี่คือทองออกเยอะมากแต่มันเป็นแบบทองหลุด rate อะคุณผู้ชมโอ้โห ความเสียใจนี้มันตราตรึงแบบสุดๆนะเพราะฉะนั้นจังหวะนี้อัพดาวไปก่อนครับผมยูโน่ได้มาหนึ่งดาวฮะถ้าเราปั้นห้าดาวเนี่ยมันจะดีมากๆนะครับหรือถ้าเอาไปเล่นจริงๆก็สองดาวก็น่าจะได้แล้วนะครับเพราะว่ามันจะมีอมตะด้วยนะหากเราติด Spirit Drive นะครับไหนๆมันก็ขาดแล้วก็ยัดไปเลยสองดาวนะครับผมเอาไปแบบจัดเต็มเดี๋ยวเอาไปลง พี วี พี กันนะไปปั้นของกันสักเล็กๆน้อยๆเนื่องจากตัวละครตัวนี้ยังไม่ได้ปั้นของเลยถ้าเราอยากจะเล่นจริงๆเนี่ยก็เน้นเป็นพวกการโจมตีแล้วก็ติดคีนะครับเยอะๆคี damage เยอะๆจะโหดจัดๆแล้วก็มาในช่วงอีเวนต์นี่คือใช้เงินน้อยมากนะครับนะตอนนี้การปั้นเป็นระดับ แอล อาร์ และดูฮะตัวละครยังไม่ห้าดาวแต่จัด skill ไปแล้วห้าดาวทุกช่องขาดการ์ด skill อีกหนึ่งใบจริงๆแล้วก็ตัวละครของเขาขาดอีกสามตัวไม่รู้จะได้ครบหรือเปล่านะมาคุณผู้ชมมาขอลองกันสักเล็กน้อยครับผมเริ่มแรกยูโน่ของผมโดนยั่วยุไปก่อนหนึ่งตานะฝั่งตรงข้ามก็ติดยั่วยุเหมือนกันสำหรับเจ้าตัวยูโน่ร่างสีเขียวแล้วก็จังหวะนี้เปิด ulti มาโอ้โหใส่เต็มๆติดใบอย่างสมบูรณ์ไปสอง turn แล้วก็มีการประสานมาด้วยครับณจุดนี้พร้อมกับ ultimate ของเราไม่ใช้ครับเราใช้ skill หมู่ไปก่อนครับหนึ่งทีโบะเข้าไปแบบเต็มๆครับ สามหมื่นเจ็ดพัน ฮะให้โดนกันไปแบบทั่วถึงนะแล้วก็จังหวะนี้ขอเป็น skill ประสาน stun ยูโน่ฝั่งตรงข้ามไปก่อนหนึ่งทีมีอมตะก็ช่างเขาครับผมไม่ต้องสนใจเรามาปั่นกันก่อนครับณจุดๆนี้ สองหมื่นสี่พัน โดนต่อยแยบเข้ามาอีกหนึ่งทีไม่เป็นอะไรมากมายครับผมทำการ buff ใส่เจ้าตัวเมลิโอนาต่อมาถึงตายูโน่ฝั่งของเราก็ทำการ ulti โชว์กันไปก่อนหนึ่งดอกครับผม ห้าหมื่นห้าพัน ฝั่งตรงข้ามนี่เกือบตายนะน้องเจมิโนซ่านะครับผมโอ้โห โดนไปหนักเหมือนกันครับแล้วก็จังหวะนี้ตีธรรมดาก็เพียงพอแล้วนะเนื่องจากสงสารฝั่งตรงข้ามนั่นเองแต่เราต้องมีการ์ดด้วยนะจ๊ะถ้าเกิดว่าเราไม่มีการ์ดประจำตัวของเขาเนี่ยก็เรียบร้อยแล้วก็เมื่อกี้โดนยูโน่ฝั่งตรงข้ามต่อยหายไปเลยครับคุณผู้ชม อะไรมันจะต่อยแรงขนาดนั้นครับผมเอามาครับผมเจมิโอน่าจัดการทำการลบโลกไปก่อนหนึ่งทีครับผมล้าง barrier ไปหนึ่งดอกแล้วแอสตาจังหวะนี้นี่เลย skill ประสานจัดไปครับผม stun ยูโน่โบะเรียบร้อยหายไปเลยครับณจุดนี้เฉาะหัวครับผมเขาเรียกว่าเฉาะหัวแกงเฉาะหัวแกงแหกกระจายครับและจังหวะนี้เจ้าตัวแอสตาขอปั่นต่ออีกสักทีหนึ่งครับผมจัดกันไป ห้าหมื่นหนึ่งพัน เหลือเมลิโอน่าตัวเดียวเท่านั้นครับผมตอนนี้ก็ทำการ buff มาเลยครับลดค่าความเสียหายที่ได้รับนะจ๊ะไปเลยนะโดนโจมตีมาก็ไม่เป็นอะไรครับผมเพราะว่าเรามีถึกนั่นเองต่อยยัดเข้าไปอีกหนึ่งทีครับผม หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน และแอสตาจังหวะนี้น่าจะปิดเกมนะครับ สีแดงเฉาะทีมสีเขียวบอกเลยว่ามันจัดจัดจ้ะและนี่ก็จะเป็นความสามารถคร่าวๆของเจ้าตัวยูโน่ร่างสปิริตไดตัวนี้นะฮะเพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบตัวละครตัวนี้ก็อย่าลืมไปจัดกันมาได้และที่สำคัญก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะทำการกดปิดคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พร้อมกับปุ่มระฆังกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องผมและเป็นกำลังใจให้กับผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อๆไป
むしゃらで地面飛ばした体中の声が翼広げてどんな未来ものよ風受けて自分を追い越すまで。